สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเจอใบย่านางค่ะ ขึ้นเถาเต็มรั้วบ้านเราเลยนะคะ เราก็เลยว่าจะเอาใบย่านางมาปั่นน้ำเพื่อสุขภาพกันค่ะ หรือคลอโรฟิลล์จากใบย่านางนะคะเพื่อนๆ ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่จะพามาทำน้ำคลอโรฟิลล์นะคะ คลอโรฟิลล์ที่เราจะได้จากวันนี้ก็คือใบย่านางค่ะ กับใบเตยค่ะ เรามาปั่นรวมกันนะคะ ทำน้ำเพื่อสุขภาพทานกันค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เราจะ มานำใบย่านางกับใบเตยค่ะ มาใช้ปั่นรวมกันนะคะ ใบเตยก็เป็นยารักษาโรคเบาหวานค่ะ ก็จะเป็นสมุนไพรเย็นเหมือนกันนะคะ เราสามารถมาปั่นรวมกันได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ใช้ใบเตย6ใบนะคะ มาตัดก่อนที่จะลงไปปั่นรวมกับใบย่านางนะคะเพื่อนๆ ตัดให้เป็นชิ้นๆ เล็กชิ้นน้อยแล้วแต่เราค่ะ แล้วก็ ใบย่านางค่ะ ใบย่านางวันนี้เราใช้ ทั้งหมด10ใบนะคะ มาตัดก่อนเนาะ เพื่อจะได้ปั่นง่ายๆขึ้นค่ะเพื่อนๆ นั่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเราใส่1 ลิตรนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ใบย่านางใบเตยที่เราเตรียมไว้นะคะ ปั่นให้ละเอียด เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็เอาผ้าขาวบางค่ะ
คุยได้
ผ้าขาวบางใส่เหยือกเตรียมไว้นะคะ ก็เทน้ำใบย่านางลงไปกรองนะคะ น้ำใบย่านางกับใบเตยลงไปกรองนะคะ เพื่อจะได้เอากากของใบเตยและกากของใบย่านางทิ้งไปนะคะ แล้วก็ กินส่วนที่ใสๆที่เรากรองมานะคะ เพื่อนๆ ค่ะกรองเสร็จแล้วก็เก็บใส่เหยือกเลยค่ะเพื่อนๆ ที่เหยือกที่ลิตรหนึ่งที่เรา ใส่น้ำลงไปความเข้มข้นของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะดื่มแล้วก็ ใส่น้ำแข็งลงไปก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หรือเราจะกินแบบสดๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นไงบ้างคะ น้ำคลอโรฟิลล์ของเรา จากธรรมชาติเลยค่ะ สดๆจากธรรมชาติเลยนะคะ รวมเรื่องราวดีๆ แล้วก็มาแบ่งปันกันนะคะ ให้เพื่อนๆได้ ทดลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ดื่มง่ายค่ะสูตรนี้นะคะ ใส่น้ำใบเตยลงไปด้วย มันจะทำให้ความหอมของใบเตย เพิ่มขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะคลิปนี้ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับมาริสาเตาฟืน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ